ครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็หลาย ๆ ท่านก็มองว่าจุด bottom น่าจะรับกันหรือเปล่าเนี่ย 1,266ค่ะ
ก็ถ้าพูดถึงว่าทิศทางเนี่ยมันก็ต้องใช้
ค่ะ
Elliott Wave Theory เข้ามาช่วยละนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้มันทำ5อยู่นะฮะคือเวลาลง
ค่ะ
A เนี่ยมันมี5คลื่นนะครับ
ค่ะ
คลื่น A คลื่นเนี้ยน่าจะเป็นคลื่น A ของคลื่น3ของคลื่น5นะครับ
ค่ะ
คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าเป็นคลื่นใหญ่หรือคลื่นย่อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ท่าของการปรับฐานเนี่ยเป็นคลื่นย่อยนะฮะเป็นคลื่นย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ค่ะ
5A เนี่ยมันจะอยู่แถวแถว แถวแถวที่ จากบริเวณเนี้ย นะครับ ที่ดีที่สุดนะฮะก็คือ1263เนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นรูปแบบกับตัวของคลื่น A ที่เรียกว่า double bottom
ค่ะ
ก็จะกลับขึ้นไปเป็นคลื่น B นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดนะก็สรุปว่าถ้าไม่หลุดถึง262เนี่ยในปีนี้นะครับจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราอาจจะเห็นหุ้นขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นแบบว่าพอร์ตเราอะถ้าถือหุ้นไว้ขาดทุนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นเป็นตัวๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพของเซตนะครับแต่ถ้านะฮะถ้าหลุด126 1262ลงไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะไม่ดีโอกาสจะเห็น1244นะฮะแล้วเงื่อนไข1244นั่นก็คือว่าห้ามปิดหลุดด้วยนะฮะ ถ้าปิดหลุดนะฮะสมมติถ้าหลุด1244ลงไปแล้วเนี่ยคราวนี้มันลงไปถึงข้างล่างได้เลยนะฮะ
ค่ะ
มันจะปรับฐานใหญ่เลยนะฮะ ในภาพก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับในภาพของ SET Index นะฮะ
ค่ะแล้ววันนี้ล่ะคะก็เหมือนที่พี่บอกตามภาพ
ใช่มัน sideway หนักเลยก็คือว่าวันนี้ถ้าบวกได้นะครับ
อืมอืม ค่ะ
ถ้าบวกได้เนี่ย มันมีอยู่สองแบบก็คือว่าวันนี้ถ้าบวกได้แสดงว่าไอการลงมาที่1262รอบก่อนเนี่ย การ rebound เนี่ยขึ้นเนี่ยยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่จบแต่ถ้าวันนี้ลบนะ
ค่ะ
วันนี้ลบต่อนะครับก็จะเป็นเสมอกันก็ต้องดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ค่ะก็วัดกันไปใช่ไหมคะ
นะ ใช่ถ้าพรุ่งนี้ลบต่ออีกวันหนึ่งก็แสดงว่าโอ้1262เนี่ยมีโอกาสละ
จบ ค่ะ
1250ก็มีโอกาสละ
ค่ะ
หรือใครจะพูด1244เนี่ยก็มีสิทธิ์พูดละ
ค่ะ
แต่วันนี้ยังไม่มีสิทธิ์พูด
ค่ะค่ะ
นะครับยังต้องดูแนวรับที่1262เนี่ยเป็นแนวรับที่ใกล้สุดอยู่
ค่ะนั่นก็คือจุดวัดของกะระยะของ
ใช่ ใช่ bottom
ค่ะ
ก็ใกล้ๆแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
ใกล้ๆแล้วล่ะนะฮะแล้วก็คงหลังจากนั้นก็คงมีการขึ้นไปที่เรียกว่าคลื่น B นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำคลื่น C นะครับตอนนี้คลื่น B ของเราเนี่ย บอกให้ระมัดระวังนิดเพราะว่าทุกครั้งมันทำ high
ค่ะ
มันทำ new high นะครับซึ่งในทั้งโลกเขาจะไม่ทำกันนะครับแต่ของเรามันมักจะทำนะฮะทำจุดสูงกว่า1314เนี่ยซึ่งให้เข้าใจว่ามันเป็นขาลงนะแต่มันทำ high ได้
วันจันทร์ได้ป่ะ
มันทำมาสองครั้งแล้วซึ่ง
อันนี้วันอะไรนะวันพุธพฤหัสศุกร์เอา2 วัน
ใช่ใช่ไม่ใช่แถวนี้หรอกไม่ใช่แถวนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนธันวา
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
ปลายเดือนธันวาอาจจะเห็นที่สูงกว่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ในเดือนนี้ที่ดีเนี่ยก็คือว่า ปิดล่างๆเนี่ยนะหรือปิดแถวๆ1280 1284อะไรแถวนี้ให้มันเป็นแค่โดจิก็พอละ
เดือนนี้นะคะ
ใช่เดือนนี้ก็พอละ
อืม
คือเลี้ยงไว้แถวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้หุ้นเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นว่า เราอะพูดบ่อยๆว่า ถือเงิน50นะ
ค่ะ
ถือไว้
ค่ะ
<laughs> มันไม่ได้หรอกแล้วยิ่งหุ้นเนี่ยมันเลือกตัวมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
อย่างวันเนี้ยมีบาง เราบางจากใช่ไหม
ค่ะ
เซ็นทรัลใช่ไหม
ค่ะ
บางจากเนี่ยต้องขายละถ้าปิดตรงนี้เห็นไหมเร็วมากนะเร็วมากนะ
บางจาก
เป็นหายค่ะ
บางจาก29นะคะเมื่อเช้า
เมื่อเช้า29.50แต่ถ้าปิด 28สลึงเนี่ยก็คือว่าเราต้องขายแล้วนะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เร็วมากนะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณปรับฐาน
อ๋อค่ะค่ะ
เว้นแต่ว่าตอนปิดตลาดมันขึ้นไปปิด29เงี้ยนะ
อืมอืมอืม
อันนี้ลุ้น 30ลุ้น 32 นะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้มาแรงเหมือนกันนะบางจาก
ใช่คือในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันเลือกมันได้ตัวเดียวจริงๆบางจากนะฮะ
ค่ะค่ะมา
คราวนี้ตัวที่จะมาต่อเนี่ยให้เราดูที่คุณบอกไม่ชอบเจ้าของขี้เหนียวเนี่ยเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เซ็นทรัลโรงแรมเซ็นทรัลเนี่ยมันขึ้นมาละเป้าหมายก็ประมาณสัก25
ค่ะ
บาทสลึงนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มิ้นท์เนี่ยก็ตามมานะก็จะประมาณสัก21นะครับ ตัวมิ้นท์นะสองตัวกับเซ็นทรัลเนี่ยมันจะขึ้นมาก็สรุปว่าพรุ่งนี้มันก็จบแล้วล่ะสิใช่ไหม
มิ้นท์นะคะ
มิ้นท์ก็จะขึ้นได้สักบาทนึงจากตรงนี้นะครับมิ้นท์เนี่ยกำลังเบรกขึ้นมานะครับซึ่งในการใช้ price pattern เนี่ยมันสามารถขึ้นได้อีกประมาณสักบาท10 ตังค์จากตรงนี้นะฮะ
อืม
ส่วน Centel เนี่ยมันก็จะประมาณสัก25 บาท 50อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังบอกว่าเขาขึ้นแล้วจบไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้มีอยู่ตัวหนึ่งที่ปรับฐานก็คือ CPN นะฮะ
ค่ะ
CPN เนี่ยยังไม่จบนะฮะยังเล่นไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะขึ้นก็ได้นะฮะ
อืม ค่ะ เมื่อสักครู่นักวิเคราะห์ให้ไป
ก็จะเป็น
CPN เช่นกันได้ MSCI เข้านะคะเมื่อสักครู่
ให้เป้าหมายเท่าไหร่นะครับ
ให้เป้าหมายบริเวณ 77 ไม่ค่ะ นี่คือราคาต้านนะคะ 77 บาท 80 สตางค์
เป็นไฮเดิมเป็นไฮเดิมนะฮะ
ค่ะแต่ว่าเขามี analyst วิจิตการวันนี้ก็น่าเห็นบอกว่าน่าจะยืนได้ทะลุไป 90 บาท แต่รอคำยืนยันจากการพบปะนักวิเคราะห์ในวันนี้ก่อนค่ะ
อ๋อก็ฝรั่งเขาออกไปแล้วเครดิตสวิสฮะ
อ๋อเครดิตสวิตใช่ไหมคะ
เขา
เขาแนะนำไปแล้วใช่ไหมคะ
ออกไปแล้ว90ฮะ
อ๋อเขาแบบอ๋อตัวนั้นใช่ไหมคะ
กับ Centel 29นะฮะแล้วก็
อืม
CPN 90นะฮะแต่เขาไม่ได้บอกว่าปีไหนหรือชาติไหนนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ <laughs> แต่เมื่อสักครู่จากบัวหลวงให้แนวต้านของ
แต่ถ้าดูจาก ใช่
CPN 77 บาท 80 ตังค์เอ้ย 70
อันนี้เป็น high เดิม high เดิมเนี่ยเป็นแนวต้านอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเป็นไฮเดิม ค่ะค่ะ 77
คือยังไงก็ต้องไม่ผ่านก่อนนะครับโดยธรรมดาต้องขึ้นไปชน77แล้วก็ต้องลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเงื่อนไขคือว่าห้ามวกลงจากแถวนี้นะครับ
อืม
คือเวลาเราฟังนักวิเคราะห์เราต้องเข้าใจด้วยว่าเขาให้77เนี่ยมันเป็นแนวต้านที่เรียกว่า high เดิมนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งการขึ้นไปครั้งที่2เนี่ยมันจะไม่ผ่าน
ค่ะ
แต่เงื่อนไขก็คือว่าห้ามวกลงจากแนวนี้
ค่ะ
ไม่ถึงว่าห้ามลงจากตรงเนี้ยห้ามหลุด6950ถ้าหลุดก็ไอ้ที่77ยกเลิกนะฮะ
ค่ะ อืม
ความหมายเทคนิคแบบละเอียดนะครับ
ค่ะเทคนิคมันไม่ใช่แบบเป๊ะๆนะคะ
ใช่แต่ถามว่าเป็นได้ไหมเป็นไปได้เพราะขณะหุ้นลงแรงๆเนี่ยเราเห็นว่าหุ้นกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยเขาไม่ลง
ค่ะ ค่ะ ความน่าจะเป็น ใช่ อ่าฮะกลุ่มอาหาร
แสดงว่า ของมันยังไม่ได้กระจายออกมา
หุ้นยังไม่ออกมาเยอะ
มันยังไม่ออกเขาไม่ออกหรอกเพราะว่าเขาขึ้นเซ็นทรัลเนี่ยในปี26เนี่ยอีก4สาขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปี56กับปี57อีก3สาขาเป็น7สาขานะฮะรวมทั้งที่จะขึ้นที่อินโดนีเซียอีกนะครับแล้วเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเขาก็เอากองทุนอสังหาริมทรัพย์มาซื้อนะครับ
ค่ะไม่ต้องลงทุนเอง
ซื้อพื้นที่ใช่คือเขามีคนซื้อต่อจากเขาแล้วอะ
อืมมีเงินมาให้เขาทำ
มีเขาทำคือเขาทำไปต้นทุนขนาดนี้แล้วก็ไปยกขายในราคา
ค่ะค่ะ
คือเหมือนกับว่าสร้าง ศูนย์การค้าเนี่ยต้นทุนมันก็ไม่ต่างกับ office building หรอกแต่ค่าเช่ามันแพงกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาขายเข้ากองทุนอสังหาเนี่ยเขาจะได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ขายออกมาหรอกนะฮะเพราะว่าเขายัง
ม ค่ะค่ะ
มีอาเซียนเป็นเป้าหมายหลักนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าอาจจะลงก็เป็นการปรับฐานทางตลาดนะครับ
นั่นก็ ค่ะค่ะ
ทำนองเนี้ยนี่หุ้นมันก็เริ่มแบบ หาตัวเล่นยาก
อื
นะครับ
มค่ะ
พอร์ตที่ถือไว้มันก็แบบ
แต่ค่ะ
ขาดทุนอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ แต่แอดวานซ์ทำไมเล่นแรงจังเลย ตบตบขึ้นขึ้นตบตบขึ้นขึ้นทั้งที่เทคนิคมันน่าจะไปอะค่ะ
เทคนิคมันเป็น sideway ไงฮะเพราะว่ามันปิดหลุด195เมื่อรอบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ลงไปปิด gap 182พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วก็ไม่ขึ้นไปทำ
ค่ะ
high 214นะฮะเทคนิคมันก็บอกก็ต้องวกลงอีกทีหนึ่ง
อืม
เทคนิคบอกแบบนั้นนะครับก็เป็น sideway แล้วเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มหาที่ยืน
เออแปลกนะ
ก็ต้องไม่ลง 182นะก็จะหาที่ยืนได้ละพอหาที่ยืนจะวิ่งขึ้นไปนะครับถึงจะขึ้นต่อไปพอทะลุ214แล้วค่อยพูดว่าตกลงจะไปต่อไหม
อืม ค่ะ อืมอืม
มันจะพูดแบบนั้นตอนนี้เราก็บอกว่า sideway อยู่ในกรอบของ182กับ214นะฮะรูปแบบยังไม่รู้ว่าเป็น
เขาเล่นแรงนะ ค่ะ
rectangle เป็นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยยังไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
ต้องดูตามดูต่อไปแต่ก็คือว่า สุดนะ171หมายถึงว่าถ้าลงตลาดลงเละอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างมากก็171นะครับ
อ๋อค่ะ
บอกแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องตามไปเพราะตลาดมัน sideway แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่ไป อะไรกับมันมากมายจะไปบอกพรุ่งนี้หุ้นอะไรจะขึ้นเนี่ย
อืม
มันพูดลำบากนะครับเพราะว่าขนาดบอกว่าตลาดหุ้นลงเพราะกลัวยุโรปนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
ฟิลิปปินส์ก็ไม่เห็นกลัวเลย
ค่ะ
ก็ทำ new high นะครับแล้วหุ้นที่ลงกลายเป็นหุ้นคนไทยลงหุ้นฝรั่งไม่ลง
ค่ะ
คือเหตุผลเนี่ยมันไม่มีหรอกนะฮะว่าหุ้นมันลงเพราะไปกลัวสเปนกลัวอะไรเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการวิเคราะห์ของโบรกเกอร์หลายๆแห่งเนี่ยผมว่าเลิกวิเคราะห์แบบนี้ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นการชี้นำตลาดที่ไม่ถูกต้องในการดึงปัจจัยเข้ามานะครับ
อืม ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาทำว่าบอกว่า
ก็ไม่ต้องพูด
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ปรับฐานทางเทคนิคนะฮะก็ได้นะฮะแต่เราถ้าเราไปอ้างอิงปัจจัยต่างๆเข้ามาเราเป็นโบรกเกอร์นะเราเป็นคนที่มีความรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปอ้างอิงทุกเรื่องเนี่ยที่เป็นลบโดยที่เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าอ้าวมันลบยังไงมันจะมาทำให้บริษัทในจดทะเบียนในตลาดบ้านเรากำไรลดลงยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องไปอ้างมาก็ได้นะครับพันธบัตรรัฐบาลสเปนติ้งมันจะสูงขึ้นหรืออะไรเนี่ยเราต้องตอบให้ได้ว่ามันเพราะอะไร
อืม ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเราพูดไปเนี่ยมันเหมือนกับสร้างความกลัวออกไปในสื่อ
ค่ะ
ว่ามันลงอย่างเมื่อวานหุ้นลงเพราะกลัวยุโรปแบบนู้นแบบนี้ผมเขียนกันหลายโบกนะครับ
อ๋อค่ะ
มันไม่จริง
ก็พูดแบบกูรูไง
มันไม่ใช่ผู้รู้หรอกมันโง่
<laughs> พี่นิพนธ์นี่
มันทำให้คนอื่นโง่พูดแบบนั้นนะครับ
<laughs> ก็แหมก็แบบก็ต้องพูดสิมิตรค่ะ
มันไม่ใช่ คือเราเนี่ยต้องสร้างให้นักลงทุนของเราเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
คือบางทีมันไม่มีเหตุมีผลก็ไม่ต้องบอกไง
ค่ะ ก็มันมี
หุ้นปรับฐานทางเทคนิคก็เห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมารอบนี้เป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กและขณะนี้หุ้นที่ลงก็เป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ลง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหุ้นพวกนี้ไม่มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับยุโรปอเมริกาเลย นะครับเป็นหุ้นที่คนไทยเล่น
เกี่ยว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 
<laughs> เกี่ยวในแง่ของอะไรครับ
ในแง่ของใจไงใจมันไม่อยู่ไม่
อ้าว อาจารย์ไปเกี่ยวยังไงฮะ
ก็ใจมันเชื่อว่ามันต้องโดนไง
เขาบอกว่ามันกระทบทางด้านจิตวิทยาของคนไทยที่กลัวยุโรปกระแดะกลัวกระแดะกลัวอะไรก็ว่าไปนะฮะ
<laughs> ก็เลยต้องหาเรื่องให้มันเกี่ยว ค่ะค่ะ
นะครับว่าไปเอาคุณไปดู research ของพวกคนที่ออกมาพูดทางด้านที่เป็นกองทุนรวมสิเขามีคุณภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่พูดถึงเรื่องแบบนี้นะครับ ทีนี้เราเป็นโบรกเกอร์เนี่ยเราก็ต้อง
ได้ได้
ผมว่าเราจะไปคุยกันสองคนก็ได้นะแต่ออกสื่อเนี่ยมันต้องบอกปัจจัยที่เข้ามาโยงเนี่ยมันต้องพูดให้ชัดว่ามันเป็นกระทบทางด้านจิตวิทยาจากความกลัวของคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เคยกลัวกันมาแล้วก็กลัวกันอยู่
ค่ะ
แต่การพูดที่ไม่อธิบายแบบนี้มันทำให้คนเข้าใจว่ามันกระทบจริงๆทางด้านพื้นฐานอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ ข่าวเข่าเขาออกไปก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
ข่าวเนี่ยนะผมก็ยังถามด้วยผู้สื่อข่าวที่ไปอ่านในทีวีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีใบอนุญาตวิเคราะห์หรือเปล่าที่ไปอ่านแบบนั้นน่ะ
ก็เอาข่าวมาอ่านไง
ไม่ใช่คุณจะต้องเอาข่าวจากนักวิเคราะห์ไปอ่าน
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปยืนแล้วคุณวิเคราะห์เองว่าคุณมาลงเพราะเรื่องอะไรแบบนี้มันผิดกฎหมายครับคุณไม่มีใบอนุญาตวิเคราะห์
อืม ก็ไม่ได้วิเคราะห์เอาข่าวมาอ่านค่ะพี่
เขาไม่ได้ข่าวอ่านเขาวิเคราะห์เลยผมเห็นเพราะว่าเขาจะต้องบอกว่านักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์นี้บอกว่า มันอย่างเงี้ยเขาจึงจะเรียกว่าเอานักวิเคราะห์มา
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่คุณไปบอกว่าเอามาจากรอยเตอร์แล้วรอยเตอร์เขาไม่ได้นักวิเคราะห์นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขามีใบอนุญาตวิเคราะห์หรือเปล่าว่าไม่มีแล้วคุณก็ไปจับเข้ามาแล้วคุณก็มาอ่านต่อ
ค่ะค่ะ เอาข่าวมาฮะ
มันก็ทำให้เข้าใจกันผิดทั้งโลกทั้งประเทศไง
ค่ะ ค่ะพี่ไปฟิวเจอร์กันไป
นะครับทำนองนี้นะครับ คืออย่างนี้คือมีผมกล้าพูดคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือคนไม่กล้าพูดนะครับแต่ผมมากล้าพูดเรื่องพวกนี้นะครับคือเราไม่อยากให้คนไทยเนี่ยคือไปเข้าใจได้ผิดๆนะครับบางครั้งหุ้นมันขึ้นลงไม่ผมยืนยันว่าไม่มีเหตุผลนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะไม่มีเหตุค่ะแต่เทคนิคมันก็ทำไง
นะครับไม่มีเหตุผลนะฮะ ถูกก็บอกปรับฐานทางเทคนิคไง
ค่ะเทคนิคมันจะ ประกาศมาชัดเจนว่ามันลงไงพี่
ใช่ <laughs> คือมันมีคนสองฝ่ายนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
คือฝ่ายหนึ่งขายหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็พยายามพูดให้มันลง
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ซื้อหุ้นก็อยากให้มันขึ้น
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไม่ซื้อขายหุ้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองตรงๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้คราวนี้มาดูฟิวเจอร์ดีกว่านะครับ
อืม ค่ะเชิญค่ะ
คือนานๆพูดทีนะครับเราอยู่ในโบรกเกอร์อะไรที่ไม่ดีแล้วคนของโบรกเกอร์พูดไม่ถูกเราก็พูดนะฮะเพราะเราเป็นอยู่ในอ่างเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาดูฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าผมพูดแล้วใครไม่ชอบไปฟ้องใครก็ไปฟ้องนะ
อืมอืมอืมถาเขาอีกอ่ะป่ะป่ะ
<laughs> <laughs> ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะพี่ค่ะค่ะ
ฟิวเจอร์ก็ยิ่ง sideway หนักเลยนะครับแนวรับก็ที่บอกเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
857.1 วันนี้ก็ไม่ได้ลงไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในกรอบนะครับ ในกรอบเล็กๆเลยนะครับ ก็จะเป็น 857 นะฮะ
ค่ะ
857เนี่ยยังอยู่นะฮะกับ 870 นะครับ
ค่ะ
แถวนี้ยังอยู่นะอันนี้กรอบเล็กนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรอบ sideway ใหญ่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือขึ้นไปที่ 880 นะครับ ข้างล่างก็จะมาแถวแถว8 854 850 นะฮะ เป็นสองกรอบ sideway นะครับ เป็นลักษณะของ
อืม
sideway down นะฮะ
ก็เลือกกรอบว่าจะเล่นกรอบไหนใช่ไหมคะ
ใช่
กรอบใหญ่854กับ 880
ใช่ ใช่ อย่างเงี้ย
กรอบเล็ก
อย่างมาถึงวันนี้ถามว่าตรงนี้พรุ่งนี้ออกกันไหน ออกได้สองทาง
อืม ค่ะ
ออกได้ทางลงนะครับ แล้วถ้าหลุด 857 ก็เป็น short ลงไปที่ 850 นะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าออกทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเนี่ยยังไงก็คือต้องผ่านนะครับ ตัวที่ใกล้สุดเลยนะครับ ถ้าจะผ่านไปเนี่ยก็คือ 867.1เนี่ยถ้าผม 867.2 นะครับ ถึงจะวิ่งขึ้นไปกรอบบนที่พูดถึงนะฮะ มัน sideway มากนะครับ
ค่ะ
มันพูดลำบากนะครับ
อืมอืม
ส่วนทองคำก็
ค่ะค่ะ
เป็น sideway เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น117นะฮะ1716 ข้างล่างนะครับ ข้างบนก็เป็น 1736 ที่พูดเมื่อวานว่าถ้าไม่ผ่าน 17337 เนี่ยก็เป็น short ใช่ไหมครับ มันก็ลงมานะฮะมันก็ลงมาอันนี้มันก็ยิ่งแคบแคบได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นรูปแบบของ pattern เนี่ยเป็น pattern เป็นขึ้นนะฮะ
ค่ะ
pattern เป็น1750 1754 1771 นะฮะ
ค่ะ อืม
pattern ยังเป็นขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับ เว้นแต่นะครับ หลุด 1705 นะครับ ก็จะเป็นลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันสับสนทุกตลาดนะครับ ทั้งตัวค่าเงินดอลลาร์ก็สับสนนะฮะ
<laughs> ขนาดนั้น
<laughs> ไปถามเจ้าไหนก็ได้ที่เขาอ่านกราฟ
sideway นะมันก็เลยลำบากใช่ไหมคะ
เขาจะพูดแบบเนี้ยเออใช่เขาจะบอกว่ามันไม่มีทิศทาง
อืมอืม
มันไม่มีเหตุผล
อืมอืมอืมก็เสี่ยงกันทุกตลาดตอนนี้นะคะ
นะครับ วันนี้ต้องเสี่ยงนะครับถ้าจะเล่นตาม
ค่ะค่ะ
pattern ที่ถูกต้องเนี่ย break แล้ว long นะครับ หลุดแล้ว short เนี่ยก็จะไม่ได้ตังค์
ค่ะ
คือต้องเป็น bet อะ
ค่ะเสี่ยง
bet ไม่ถึงเก็ง
เสี่ยงไม่ได้ก็ stop loss นะคะคุณผู้ชม
เข้าไป ใช่เก็งเข้าไปนะไอจุดที่มันจะหลุดเนี่ย ยกตัวอย่าง IVL นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แนวรับมันอยู่ที่22 20 22.6 นะฮะ
ค่ะ
bet เข้าไปเลย นะครับ bet เข้าไปเลย 22.8 นะพวกนี้ 24 ขายอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้ารอเบรกขึ้นมาก่อน ถ้า IVL จะขึ้นก็คือต้องผ่าน 25 ก่อนแล้วไปลองไปซื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ติดทุน
ก็รอเบรกอ่ะฮะ
ใช่
ค่ะ
รอเบรกเนี่ยไม่ได้เลย คือต้องเล่นแบบการพนันเลย
เออค่ะ
ไปถึงว่าเสี่ยงเข้าไปซื้อตรงแนวรับ
ค่ะค่ะ
สมมุติว่ายกตัวอย่างแบงก์เทพ
ค่ะ
ลงมา 170 เนี่ยเสี่ยงซื้อ
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
เพราะถ้าหลุด 170 ลงไปเนี่ยมันลงไปร้อยมันลงไปข้างล่างเลย
อืมค่ะ
มันลง 160 นะฮะเพราะนั้นก็ต้องเสี่ยงซื้อเขาเรียกต้อง
ค่ะ การลงทุนก็ต้องเสี่ยงแหละพี่น้อง
bet เข้าไป ใช่ ในภาวะ sideway ต้องเสี่ยงนะต้องเสี่ยง
<laughs> ไม่เสี่ยงก็อยู่เฉยๆกันเนาะ ค่ะค่ะภาวะ
อันนี้ถ้าใคร ใครถือหุ้นน่ะนานๆแล้วก็ ยังฝันว่าขึ้นจะไปแรงๆอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ขึ้นมาก็ไม่ขายอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเงี้ยบางจากวันนี้ถ้าปิดแถวๆนี้แล้วไม่ขายอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ก็ออกไปก่อนดีกว่า
ค่ะค่ะ
คือออกจากตลาดไปก่อนนะฮะแล้วรอให้ตลาดมันเป็นแนวโน้มที่ชัดเจน
อืม อืม
ก็ค่อยเข้ามาใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็จะดีกว่านะครับ
ค่ะบางจากก็เตรียมขายกันหมดแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ